มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แมทภีรนีย์เผยความรู้สึกหลังเลิกกับสงกรานต์ยอมรับเสียใจ แต่ขอแค่อย่างเดียว หลังจากได้ออกมาประกาศว่าเลิกลากันแล้วสำหรับแมทภีรนีย์แล้วก็หนุ่มสงกรานต์นะคะ ล่าสุดแมทเองได้ออกมาเปิดใจรายการแฉบอกว่า ชีวิตหลังโสดเหมือนปลดล็อกอะไรบางอย่างออกไปและกลับมาสดใสเป็นตัวของตัวเอง ถ้าสงกรานต์จะมีแฟนใหม่ก็ได้เลย แมทขออย่างเดียวขอให้มีความสุข happy พี่เขา happy อย่างเดียวแมทพอใจแล้วค่ะ ถามว่าเสียใจไหมที่ไม่ได้ไปต่อก็เสียใจอยู่แล้วเพราะว่าตั้งใจมากเลย ถามว่าอกหักทำยังไง แมทเองอ่อนด้อยมากเลย แกล้งว่าแกร่งแมทมีเพื่อนค่ะ ครั้งนี้ทั้งเพื่อนคุณแม่ผู้จัดการทุกคนที่เป็นเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้อง support แมทสุดหัวใจจริงๆ ครั้งนี้แมทได้รู้ว่าเขารักแมทมากสุดๆ แมทโชคดีมากๆที่มีพวกเขาเหล่านี้ กับพี่สงกรานต์เราเองก็คบกันมาประมาณ 5 ปีได้ค่ะ แมทเผยความรู้สึกหลังเลิกกับสงกรานต์ยอมรับเสียใจแต่ขอแค่อย่างเดียว ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ